ท่ามกลางการเปิดความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นและนำไปสู่การเคลื่อนกำลังพลและการบุกของรัสเซีย อีกหนึ่งพื้นที่ที่กำลังถูกจับตามองก็คือบริเวณทวีปอาร์กติกนะคะว่าอาจจะกลายเป็นสมรภูมิในการสู้รบกันแห่งใหม่ ติดตามจากรายงานค่ะ
ในอดีตอาร์กติกถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงไร้ความขัดแย้งเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ผลประโยชน์อื่นๆทั่วโลก แต่ความตึงเครียดระหว่างตะวันตกกับรัสเซีย โดยเฉพาะนับตั้งแต่รัสเซียผนวกรวมไครเมียเมื่อปี 2014 ทำให้พื้นที่ตอนเหนือสุดของโลกกำลังจะกลายมาเป็นสมรภูมิรบแห่งใหม่ ระหว่างอดีตคู่ขัดแย้งสมัยสงครามเย็น อาร์กติกมีความน่าสนใจอยู่หลายจุดด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือพื้นที่นี้เป็นจุดที่สหรัฐและรัสเซียมีดินแดนอยู่ใกล้กันมากที่สุด คือห่างกันเพียงแค่ประมาณ 88 กิโลเมตร บริเวณช่องแคบแบริ่ง ขณะที่มีเพียง 8 ประเทศที่มีพรมแดนติดกับอาร์กติก ซึ่งทั้งหมดได้จับมือกันก่อตั้งองค์กรความร่วมมือ Arctic Council หรือสภาอาร์กติกขึ้นมาเมื่อปี 1996 และจัดประชุมผู้นำกลาโหมเป็นประจำทุกปี เพื่อยกระดับความร่วมมือในภูมิภาค จนกระทั่งวิกฤตไครเมียทำให้การประชุมดัง
A long-standing leader and expert on
กล่าว ถูก ระงับไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
Esteemed colleagues, ladies and gentlemen.
อาร์กติกเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่รัสเซียเพิ่งจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ท่ามกลางความตึงเครียดจากวิกฤตยูเครน โดยกองทัพรัสเซียระดมกำลังเรือรบ 30 ลำ เครื่องบิน 20 ลำ และทหารอีก 1,200 นาย ซ้อมปฏิบัติการสู้รบ เพื่อปกป้องเส้นทางเดินเรือและพื้นที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในทะเลทางตอนเหนือ การยกระดับกิจกรรมทางการทหารของรัสเซียอาจมองได้ว่า เป็นการตอบโต้ความเคลื่อนไหวของชาติตะวันตก ซึ่งจัดการซ้อมรบร่วมในพื้นที่ และไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศที่มีพรมแดนติดอาร์กติกเท่านั้น แต่ยังดึงสมาชิกองค์การนาโต้ชาติอื่นๆเข้าร่วมในปฏิบัติการนี้ด้วย ขณะที่สหรัฐแผ่ขยายอิทธิพลทางการทหารเข้ามาในอาร์กติกมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในรัฐ阿拉สกาและพันธมิตรอื่นๆริมอาร์กติก นอกจากความสำคัญในด้านความมั่นคงแล้ว อาร์กติกยังเป็นพื้นที่ผลประโยชน์มหาศาลที่รัสเซียฝากความหวังเอาไว้ และหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่รัสเซียหมายมั่นปั้นมือ ก็คือการเปิดเส้นทางเดินเรือทะเลเหนือเส้นทางนี้ ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางขนส่งสินค้าทางเรือจาก 48 วันผ่านคลองสุเอซเหลือเพียง 35 วัน ประหยัดทั้งเวลาและลดความเสี่ยงในการถูกโจรสลัดโจมตี แต่ปัจจุบันยังมีอุปสรรคในเรื่องของแผ่นน้ำแข็ง จึงทำให้เดินเรือได้แค่บางช่วงเวลาเท่านั้น นอกจากนี้รัสเซียยังตั้งเป้าจะใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งเชื้อเพลิงไปยังต่างประเทศ และเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในอนาคตอีกด้วย ทรัพยากรธรรมชาติในอาร์กติกเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใครๆต่างก็หมายปอง โดยทรัพยากรในพื้นที่นี้สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับรัสเซีย สูงถึง11%ของ GDP และคิดเป็น1 ใน 5 ของมูลค่าการส่งออกของรัสเซีย ซึ่งอาร์กติกไม่ได้มีแค่น้ำมันและแก๊สธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ และเป็นแหล่งประมงขนาดใหญ่ที่รอให้เข้าไปตักตวงผลประโยชน์ การรุกคืบของสหรัฐไม่ต่างอะไรกับการขยายอิทธิพลของนาโตมายังยุโรปตะวันออก ซึ่งสร้างความขุ่นเคืองให้รัสเซีย และทำให้พื้นที่ทางตอนเหนือสุดของโลก อาจจะกลายเป็นสมรภูมิรบแห่งใหม่